โอ้โหแหลกเลย โอ้ยแนนช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตีแนน แนนทักทายคนดูทักทายซะ แกเอายังไงวะ เอายังไง
โอ้ พวกนี้เนี่ยเอาแต่ใจเอาแต่ใจมาก
ตี ตีเหรอเจ็บดิเจ็บดิ ดูกากกาก เรียบร้อยแตก มาถามเราอ่ะเห็นเอ้ากินสามไหม
โอ้
แล้วก็ไม่ถามเขาเนาะแนนพูดกับเขาเนาะ
เออว่ายังไงวะ เนี่ย ฮะ
เดี๋ยวคนอื่นก็ตาย
ไอ้นี่เอาแต่ใจมากเลย
นะ ตัวเอ้ยเดี๋ยวมาไปหนึ่ง เดี๋ยวมานะ มาแล้ว แนน
ฮะ
มาแล้ว
ไม่อะไรใช่ไหม
ทำไมใครไม่อร่อย
ไอ้เนี่ยเธอบอกมันเอาแต่ใจอ่ะ มัน โอ้ บอกไม่ถูก
อืม ตัวเขียวข้ามไหมอ่ะ
อ่าฮะ ได้แต่เจอก่อนเนี่ยนะ
แน่นอยู่ไหนน่ะ
easy easy
เนี่ยเขาเคยเอารหัสเนี้ยสู้กับไอโชคุงอ่ะเขาตีได้แค่ให้มันคันๆนะเขาตายแล้ว
easy ออกเกมมา
เดี๋ยวก่อนดิ
เราจะไม่อะไรเทอร์โบ โอ้เราสู้ไม่ได้เราปี
จริงเหรอ
ปิงปิงปิงจริงจริง
มันอยู่น้ำปินมันอยู่น้ำจืดดิ เร็วเร็ว
หืม
แน่นอกเขาไม่อะไรเองเองก็ข้ามได้เลยนะ ไม่เชื่อฟัง
ดูดิดูดิดูดิมันจะตอบได้ไหม เราไม่ได้เจาะจงมาที่คนใดคนหนึ่ง เนี่ยเรา ally ของทุก
เนี่ยใครตีอ่ะ
ต้องเช็ค ไปบ้างหรือเปล่า นะ
ใช่ค่ะ สวย
โอ้
ดิน
คนสมัยนี้มันฟังภาษาไทยไม่เข้าใจกันได้ไงวะ
โอ้ขนาดเรายังไม่เข้าใจเลยตัว L อ่ะมันต้องเป็นตัวใหญ่เราไปใส่ตัวเล็กอ่ะอืม ใคร นาย นายนาย
โอ้ย
เอออะไรมันเถอะ บอสเกิดเราจะตีมัน ตีใครอ่ะ
ตีบอสไง ถ้าเราลองไว้แต่ช็อตเดียวเราจะไม่สนใจบอสเลย
แล้ว แล้วถ้ามันคือเองอ่ะ แล้วก็
มึงก็มาดิ ไอสามันอ่อนไอสามันอาวุธมันไม่ได้ดีอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวกำลังจะขึ้นไป
บรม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 
4 ทุ่มละเธอขึ้นกี่โมงเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้า
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง
อ่า
โอ้ยมาถึงหลับ5 ทุ่มเลย5 ทุ่มเที่ยงคืน
คนอื่นเขาแข็งแรง
ผมก็แข็งแรง ฮะทำไม่เป็น
ทำไม่จะปน
ทำไม่เป็น
เราจะบอกเพื่อ แล้วถ้าไม่เข้าจะไปรู้จักคนอื่นได้ไง
เอา โอ้ย โอ้ย ไอฟาเลสเตอร์นี่หยุดได้ไหมน่ะ ฟาเลสเตอร์หยุดได้ไหม
มันนะ อังกฤษอ่ะอังกฤษก็บอกแล้วภาษาไทยก็บอกแล้ว จะให้ต้องเอาภาษารัสเซียมาพูด อ่า อ่า มันก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ ปล่อยคนเห็นแก่ตัวนะ อ่าน อะไรช่างมันเถอะภูมิปล่อยไปเดี๋ยวเรา skill ก็ให้โดนมันแค่นั้นแหละมันก็ตายไม่ต้องตีบอส
ไม่เอาเราไม่ยอม
เอ้ยช่างเออ อ่า
เห็นนะเห็นไหม easy
อะไรอะไรกูไม่สงสารมันหรอกยังไงกูก็จะฆ่ามัน
ไอ้ฟาเลสเตอร์นี่รำคาญแล้วนะ
เดี๋ยวมันไม่ได้ตีบอสอะ
ไหนวะมันไม่ได้ ally อ่ะ
ถ้า ถ้ามันถามว่า ทำไม ตีเราฆ่าเราเข้าไปเราก็จะบอกว่าเอ้าก็ไม่ต้องอะไรทุกคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ไอ้นี่
ไอ้คนแคกเนี่ยมาเดี๋ยวกูจัดการให้ไอ้นี่พอได้อยู่ <laughs>
Easy
โอ้เอาเอาเอา อะไรแดงๆเมื่อกี้
เอ้ยอะไรแล้ว
เราไม่ได้ ally อินคนเดียวเลย
อ๋อ สงสารเด็กเราแต่ก็อะไร
เออเสียก็มา
ใช่เหมือนจะไปลงหา
ครับ ยังไง
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยมันมั่วเว้ยภูมิไอ้คนที่เห็นแก่ตัวคนเนี้ย
นิดเลย
เขามี OWL ใช่ป่ะ แล้วมันเถียงเขาไปไม่รู้ว่ามันโมโหเขาไปตีมาแล้วตาย มันใช้แอสสามมาตีเขาใช่ไหม แล้วเขาก็เปิด OWL ตีมันมันก็ตีเขาแบบจนเรื่อยๆเหลืองเลยเขาก็เลยตีมันจนตาย มันก็ไม่ได้ถามเขาใช่ป่ะพอเขามาบอกคนอื่นว่าให้ไอไลน์ด้วย มันก็รีบวิ่งมาบอกเลยว่า อย่าไปเชื่อมันนายกำลังโดนมันปั่น แบบมันบอกว่าเขาโกง แล้วมันก็ไปเอาตรรกะ อะไรมาก็ไม่รู้ บอกว่าพวก OWL อ่ะชอบ หลอกคนไปฆ่าแบบบอกให้อะไรแต่ว่าตัวเองก็ไม่อะไรคน
เสียเอ็กโค
แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือสมองมันคิดได้แค่นั้นจริง
ไลฟ์สดด้วยนะพูดออกมาได้ แต่เองก็ไม่กลัวหรอกใช่ไหม
ๆเห็นแก่ตัวมาก แบบพูดง่ายๆแบบพูดแบบง่ายๆว่า ขอเหตุผลว่าทำไมต้องอะไรทุกคนในเซิร์ฟ ก็เดี๋ยว skill มันไปโดนคนอื่นแล้วคนอื่นก็ตาย คือแบบมันคิดไม่ได้จริง
แอน
ๆสงสาร สงสารพ่อแม่มัน
สงสารเองด้วยที่ไปด่าคนอื่นไม่เรื่องเรื่อง ถ้ามันฟังไลฟ์อยู่มันคงจะแบบ
ก็อะไรมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันโวยวาย
เดี๋ยวมันร้องใช่ไหม
เฮ้ย อ่า
อืม
อย่า
มันชื่อนะเอ็มมาแล้ว อืม
อุ้ยอ่าฮะชื่ออะไร ไม่ปล่อยเวลน้อยด้วยไม่ปล่อย
แล้วก็ตายไปโกงทิ้งข้าว
easy toxic ไม่รู้
นายคิดว่าไอโชคุงมันเก่งไหมโชคุงเนี่ย
เก่งน่าจะเก่ง
เราก็ว่าเก่ง
วันนั้นเราเครื่องติดอะ
แล้วเอ็งชนะเขาได้ไหม
แพงแล้ว
เดี๋ยวใส่เสื้อนอนนะ ใส่ด้วย
เข้าใจ
เออจะใส่เสื้อนอนเลยนะ
ทำไมนานจังวะ
อยากเข้าดิส ได้ครับเดี๋ยวแอดให้
กูพูด00เป็น11
เดี๋ยวให้มันเข้าดิสนะ แนนตัวเหลืองอะแนน ฆ่าให้หน่อย แนนแนนแนนมาแล้วแนน แนน หนีละ
บอสมาแล้ว
แนนตัวเหลืองจะฆ่าเราอะ
เดี๋ยวเราคอยดูนะ
ตัวเหลืองจะฆ่าเรา ช่วยด้วยช่วยด้วยแนนแนนเอาดีๆแนนแนนแนนมาเล่นนะแนน ตัวเหลืองจะฆ่าเรา แนนฆ่าตัวเหลืองก่อนแนน
ฮะ
ไอตัวเหลืองจะฆ่าเราอะ
เอ้ากู
เออ บอสคายละ เอาฟรีดีเหรอ เอาฟรีดีเหรอ นั่นมันวายละ เอาเอาเอา เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับใครไม่เล่น นี่แอดมาเลย
ตกลงเอาไง
เทอร์โบร้อง มันก็มาฆ่ามันเนาะ
ไม่มี
ขอฆ่าหน่อย ไอ้นั่นเวล
เอาแล้วไงอ่ะ
โอ้แนนตัวเหลืองฆ่าเราอ่ะ
5 นาทีนะ
เล่น ไปดิ
แน่นอน มันออกไปยัง ยัง มันชื่ออะไร
แนนตัวเหลืองฆ่าให้หน่อยแนน โอ้ย แตก เฮ้ย เดี๋ยวละ ไอ้พวกนี้เป็นอะไรไม่ฟังเลย แอคมาเนี่ยแอคมาเนี่ย
เราปิงอ่ะเอ้า ภูมิออกก่อนเราระวังระวังโดนนี่ไอ้นี่มันมีโล
ถึงมึงจะเวลเยอะกว่ากูแต่กูเก่ง
ไม่ไหวไม่ไหว
แฟนคลับไอสกอตเข้ามาแล้วนะ อีก5 นาทีเราไปละ
อืม โนโร โนโรเรามีโนโร อันนี้อันนั้นเพื่อนภูมิใช่ไหมไอ
ใช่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 
ไอ อืม
เทอร์โบมันเป็นอะไรวะเนี่ย เทอร์โบมันเป็นอะไร
อ่ะ
เทอร์โบมันเป็นอะไร
ก็มีอคติกับ OWL จัง เอะอะไรก็ OWL
ไอ้ก๊อตนี่อะไรเนี่ย
OWL ที่ไม่ฆ่าคนมันก็มี มันมองในแง่ลบตลอด
ลองตีดิเอามันท้าทายเองอะ มันท้าทายเองอะแนน ระวังแนนข้างนะ เออฆ่าได้ทุกคนเลย
F1
F1 อะไรอะ
F1 OWL อ่ะถ้า PVP จริงอ่ะต้องท้ากันว่าอย่า เพราะว่ามันแรงเกินไป F1 มันสำหรับ นี่ด้วยมาวิ่ง
เอาเลยแนน
อ่าฮะ
ลองตีอะไรลองตีดิ ตีตายอะ LX กากอะครับ เล่นเล่น ทำไมไม่เห็นแอดกันเลย ขี้เกียจเรียนออนไลน์หรือเปล่า แนนแนนแนน แนน
นะ
สี่เหลี่ยมจัสตุรัส สี่เหลี่ยมจัสตุรัสรู้ป่ะคืออะไร ฮะแนน เอาเงียบเฉย ดีไหมเนี่ย ฮัลโหล ได้ไหม
ฮัลโหล
เออ สี่เหลี่ยมจัสตุรัส แล้วยังไม่เห็นจะทำเลย
อ่า ไม่เคยเราไม่เคยเริ่มก่อน
แต่ถ้าใครมา เปิดก่อนมันก็ เปิดกลับ
นี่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 อันนี้เพื่อนเข้ามา
เรื่องอะไรใคร ใคร ปิด stream เนี่ยมันผ่านมาเวลา